สวัสดีครับผมดึงนะครับ อาจารย์รัชกิจนะฮะเจ้าของเพจโค้ดออฟไลท์นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์สุดท้ายนะของ ซีรีส์สีนะพลังงานของสีนะ อ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ของ สีนะซึ่งก็คือเลขนะฮะ สีที่แทนพลังงานของเลขเก้านะครับ เราก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าเลขเก้าเป็นตัวแทนของเลขของพระเกศนะครับ ซึ่งจะไม่ใช่จะไม่ได้มีตาม วัน นะ ต่างๆนะครับ สีที่แทนพลังงานของพระเกศ ตัวเนี้ยเลข เก้าตัวเนี้ยครับก็จะเป็นสีเงินนะสีเงินหรือสีบอลนะ บอลเงินนะฮะไม่ใช่สีทองนะครับเป็นสีบอลเงินนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แทนพลังงานของ เลขเก้านะครับก็อาทิเช่นสี บอลสีของอลูมิเนียมอะไรเงี้ยนะฮะตัวนี้จะแทน พลังงานของเลขเก้านะครับก็ถ้าใครอยากได้พลังงานของเลขเก้ามาไว้นะฮะ ก็เอา ตัวเนี้ยครับเอา ตัวสีบอลตัวเนี้ยมา ไว้ใน ใกล้ๆตัวของเรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ตามห้องต่างหรือว่าตามร่างกายของเรานะก็หาสีบอลมาไว้นะฮะก็จะช่วยเสริมพลังในเรื่องของพลังของเลขเก้าให้กับเรานะครับ ก็ แล้ว เราก็เดี๋ยวก็จะมาดูพรุ่งนี้นะ ว่าตัวเลขชุดต่อไปจะเป็นเลขของอะไรนะครับผม ก็สวัสดีครับทุกท่าน